ที่วัดพระธรรมกายโอ๊คแลนด์นะครับก็จัดกิจกรรมงานบุญเมื่อวันพระแรม 14 ค่ำเดือน 9 ที่ผ่านมา คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายโอ๊คแลนด์ได้พร้อมใจกันจัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานนะครับท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร คณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพร่วมกันทอดผ้าบังสุกุลแด่คณะสงฆ์ จากนั้นได้ร่วมกันกล่าวคำถวายมัตตกาภัตตาหาร ซึ่งภายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีกรรมแล้วครับทุกท่านร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับพิธีบุพเปตพลีนะครับนอกจากจะเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แด่บุคคลอันเป็นที่รักที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ให้ได้มีความสุขในสัมปรายภพ ยังเป็นโอกาสอันดีนะครับที่สาธุชนจะได้พร้อมใจกันมาร่วมทำบุญในวันพระหรือวันธรรมสวนะ อีกทั้งยังเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับในการประกอบบุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลและเจริญสมาธิภาวนาในวันพระครับ